แปลงร่าง โอ้โห อย่างเท่ครับน้องๆ แต่ไม่เกี่ยวกับคอนเทนต์วันนี้หรอก วันนี้ครับผมจะมาสุ่มผลไม้ปีศาจด้วยงบ สี่หมื่น เพชรนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าผมเนี่ยจะได้ผลอะไรบ้าง จะเกลือหรือเปล่านะครับ <laughs> เตรียมใจว่าเกลือแน่นอนมาแล้วนะครับผม จริงๆแล้วเนี่ยผมตั้งใจจะเก็บเพชรก้อนนี้ไว้รอเกมอัปเดตผลใหม่นะฮะ อย่างที่รู้กันว่า Fruit Battlegrounds เนี่ยเขาอัปเดตผลมาหลายผลนะ แต่ก็ยังไม่ใช่ Mythic จริงๆแล้วเนี่ยผมรอ Mythic ต่อไปอยู่นะครับ แต่ก็นั่นแหละนะรอเกอร์มาสองอัปเดตแล้ว เอาเป็นว่าเดี๋ยวทนไม่ไหวไปสุ่มกันก่อนเลยแล้วกันนะครับผม let's go กล่องสุ่มไก่เทพไม่มีเกลือ และแพ็กไก่ skill ครบสุดคุ้มค่า แถมบริการฟาร์มที่ไว้ใจได้ที่ Naybux Shop มาแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาดูผลไม้ปีศาจผมก่อนเลยนะ ผลไม้ปีศาจในคลังของผมตอนนี้ครับมีมังกร วี สอง นะฮะแล้วก็มีนิกะเนอะอ่ะไอ้นิกะได้ทำคลิปไปแล้ว แต่มังกร วี สอง เนี่ยจริง ๆ แล้วผมเป็นมังกร วี หนึ่ง มาก่อนนะ แล้วก็ค่อย อีโว มากลายเป็นมังกร วี สอง นะครับซึ่งก็ไม่ได้ทำคลิปเนาะผลนี้ผมกะจะทำคลิป พี วี พี เนาะเพราะว่าต่อสู้ได้เก่งมากๆ ถ้าเกิดแบบหนึ่งหนึ่งนะถือว่าค่อนข้างเก่งเลย แต่ว่าเขาเนี่ยเป็นระดับ epic ผมจะมาเฉิดฉายให้ดูว่า epic ก็เก่งได้นะครับผม ต่อไปคือผลสันมืดนะฮะ อันนี้ก็คือสุ่มแบบฟลุกๆได้มานะครับผมโอเค แล้วต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้ซื้อ game pass มาใหม่สอง game pass นะ นี่ฮะผมเปิดหน้า game pass ให้ดูเลย คือ game pass เนี่ยมันจะมีอยู่สี่ game pass นะครับในเกม ส่วนตัวเนี่ยผมซื้อสองคูณสอง เอ็กซ์ พี ไปละ อันนี้ผมแนะนำให้ต้องซื้อนะครับเพราะว่าเราจะได้ฟาร์มเวลเร็วๆเนาะ ต่อไปครับผมซื้อตัวนี้ อ่า extra food stock ก็คือมันจะเป็นการที่เราเนี่ยสามารถเก็บผลในคลังได้มากขึ้นนะครับ fast spin นะครับ อันนี้ก็แนะนำเหมือนกันนะฮะ อันนี้คือเป็นการสุ่มผลแบบรวดเร็ว อันนี้ก็แนะนำให้เป็นเอ่อ end game ค่อยเติมนะครับ ไม่ต้องไปรีบร้อนอะไรมาก ตัว fast spin นะครับเขาเนี่ยจะเป็น ห้าสิบ เพชรนะ จากก่อนหน้านี้จะเป็น แปดสิบ ซึ่งสุ่มแล้วไม่คุ้มนะฮะ เปลืองมากๆ ก็ถ้าเกิดว่าซื้อ game pass fast spin เนี่ยเราก็จะได้เป็น ห้าสิบ เพชรนะครับผม นี่ฮะ ดูขวามืออาจจะมีโปรแกรมอัดหน้าจอบังนิดนึงนะ คือมันเป็น สามหมื่นแปดพัน แต่ผมจะตีไป สี่หมื่น เพราะว่าคอนเทนต์ <laughs> โอเค let's go นะครับผมมาดูก่อนฮะ ผลที่เล็งไว้ในวันนี้เนี่ย ผมอยากจะเล่นผลอ่าหนึ่งละที่เล็งไว้คือผลโซครับ ผมอยากเล่นผลบิ๊กมัมนะฮะ อยากมีบิ๊กมัมติดรหัสเพราะว่าชอบผลบิ๊กมัมนะครับผม อยากจะมีบิ๊กมัมอ่ะแล้วก็แสง วี สอง อันนี้ที่ผมเล็งไว้แสง วี สอง เนี่ยคือต้องได้ ถ้าไม่ได้ผมร้องไห้นะ สี่หมื่น เพชรไอ้สามหมื่นแปดพัน เพชร โอเค let's go ผมสุ่มแบบ เร็วๆเลยนะฮะ นี่มันจะเป็นสองแบบเนาะ อันนี้สุ่มธรรมดา อ่ะ อธิบายให้เพื่อนๆเผื่อไม่เข้าใจ มันก็จะ ช้าๆหน่อยนะฮะ สุ่มเร็วๆก็จะอย่างนี้ เห็นไหมเออ นะครับผม เล็งไว้นะฮะ แต่นี่คือมีสามประมาณ สามหมื่นแปดพัน กลมๆ ลืมบอกไปเลยนะฮะเกมนี้ไม่มีการันตี mythic เลยครับ <laughs> มันเลยเป็นเหตุผลที่ว่ารหัสไก่ mythic ร้าน Naybux ขายดีไงนะเพราะว่ามันไม่มีคือสุ่มยังไงแม่งก็ไม่ได้นะคือมันได้ยากมากนะครับผมคือถ้าไม่ใช่ดวงจริงๆเนี่ยคุณไม่มีสิทธิ์ได้เลยนะอ่ะโอเคไปต่อลุย ตอนนี้เราลงมาสามหกแล้วนะฮะยังชิวๆอยู่ตอนนี้ถือว่าไม่อะไรมากอืมชิวๆ เฮ้ยเฮ้ยนี่ผลใหม่ อ่าได้ผลใหม่แล้วครับระดับแรนะนี้ผลใหม่นะฮะ เอ้ยเดี๋ยวทำคลิปเลยนี่เดี๋ยวรอฟาร์มเลยนี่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 อ๋อ ไม่รู้เหมือนกันว่าผลอะไรนะ <laughs> แต่โกงนะครับผมไปเจอในทัวร์นาเมนต์คือโกงมากๆนะครับผมถ้าเล่นเป็นถ้าเล่นเป็น พูดไม่ชัดอีกถ้าเล่นเป็นเนี่ยโกงเลยนะฮะโอเคสุ่มต่อไปต่อลุย Mythic ออกเปล่าถ้า mythic ออกผมแจกโค้ด ผมแจกโค้ดแบบตึงๆเลย นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิด mythic ไม่ออกก็ไปด่าเกม <laughs> เออดีจริงๆเลยอินดี้เดี๋ยวไฟมาอีกแล้วโอ้โหมาบ่อยเกิน เฮ้ย Magnet Legend โอ้โห ไม่อยากได้ <laughs> มันก็โกงแหละแต่แบบ คือไม่ชอบอะนะฮะก็คือชอบมันก็โกงแต่อยากได้ผลอื่นมากกว่านะครับไม่ต้องโลจึง legend แล้วเอา mythic มาเลยจะได้จบๆไป คนดูจะได้ได้โค้ดไงใช่ไหมเพื่อนๆ โค้ดนี่ผมแจกใน YouTube ประจำนะแต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยสมาชิกที่อยู่ในเว็บเราตอนนี้มีอยู่ประมาณ สองพัน กว่าคนกดไลค์เพจไม่ถึงพันคนนะฮะซึ่งผมแจกโค้ดในเพจทุกสัปดาห์ ผมว่าใจคอไม่ดีแล้วอะ <laughs> ผมว่าแปลกๆแล้วอะเดี๋ยวเราต้องลดกราฟิกลงมาหน่อยอะ บางทีเกมมันอาจจะ frame rate ตกไงแล้วเขาแบบไม่ให้ผม mythic ผมมาอะไรอย่างเงี้ยเออ เฮ้ย แสง วี สอง มาแล้วมาได้เล่นแล้วเว้ย ได้เล่นแล้วฮะได้เล่นแสง วี สอง สักทีปะโท ไอเราอยากเล่นไง ต่อไปก็ไฟ วี สอง ก็ได้นะแต่ก็ไม่ต้องมาก็ได้พูดถึงนะเอา mythic มาให้กู <laughs> อ่ะลุยต่อครับผม ตอนนี้เราลงมาเลขสามเดะแล้วนะครับเพื่อนๆ <laughs> มันหายวับไปเร็วจังวะเออ จาก แปดพัน เพชรอะไม่ได้ mythic อะคิดดู เงียบครับ เดี๋ยวผมว่าจะย้ายเซิร์ฟหน่อยนะ เออใจคอไม่ดีฮะ เราไปเซิร์ฟธรรมดาเนอะ <laughs> นี่ฮะ เข้าเซิร์ฟธรรมดาดีกว่านะครับ ใจคอบดีเลย อ่ะ ตอนนี้ก็อยู่ในเซิร์ฟธรรมดาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ลุยต่อ โอ้โห legend มาเป็นน้ำแข็ง วี สอง ฮะ แต่คือผมไม่อยากเล่นไง นะผมขอไม่เอาไว้เลยนะ ถึงแม้ว่าจะมีช่องว่างก็ตาม จริงๆแล้วเนี่ยมันแล้วแต่คนชอบด้วยนะ น้ำแข็ง วี สอง ที่ผมไม่เอามันไม่ได้แปลว่ากากนะฮะ คือมันก็เก่งในของมันนะ เพราะว่าแบบเอะอะอะไรก็แช่แข็งก็ถือว่าโกงอยู่นะฮะ เออ โอ้โห legend มาเป็นสั่นครับ เก่งนะ แต่ผมไม่อยากเล่น <laughs> ผมมีสั่นมืดแล้ว เอามาทำไม ตอนนี้เรามาสองห้าแล้วนะครับ เดินทางมาสองห้าแล้วใจคอนี่คือเริ่มไปแล้วนะ แม่แต่ก็ยังไปต่อได้อยู่นะ ลุยต่อฮะ อุ้ย มาแล้วครับผม mythic โอ้ย เฮ้ยไม่แย่นะโมจิก็ได้ ก็เล่นได้นะครับ <laughs> มาแล้ว mythic มาแล้วนะครับผม มา และนี่คือ mythic อีกหนึ่งผลของเรานะครับ โอ้โห สรุปคือผมต้องได้แจกโค้ดใช่ไหม อ่ะโอเคจัดไปนะครับผมแจกโค้ดเลยนะฮะ นี่ครับผม โอ้โห ได้เป็นโมจินะ โอกาสออกแค่ ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะฮะ แต่เรายังไปต่อได้อีกนะครับผม โมจินี่จริงๆผมก็อยากได้นะ เพราะว่าเขาเล่นสนุกนะครับ มาเดี๋ยวผมมาเรียบเรียงก่อนเลย ไอ้ mythic เนี่ยผลที่ผมไม่อยากได้นะ จริงๆผมอยากได้หมดแหละ แต่ผลที่ผมไม่อยากได้จริงๆคือมีโอเปะ <laughs> ทำไมถึงเป็นโอเปะพี่ เพราะว่าโอเปะมันเก่งครับ มันเก่งมากๆด้วย แต่คือมันเล่นค่อนข้างยาก หมายถึงว่ามันเป็นแบบสายเทคนิคจ๋าๆเลยฮะ มันเลยเล่นยากมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครเล่นโอเปะเป็นนะครับ ถือว่าเก่งมากๆเลยนะ อ่ะโอเคลุยต่อครับ มา โอ้ย Legend Phoenix อุ้ย Phoenix น่าสนนะ อยากเก็บอะจริงๆเพราะผมก็อยากเก็บ Phoenix เพราะว่า ผมมีลางสังหรณ์ ว่า Phoenix อาจจะได้มี วี สอง ครับเพื่อนๆ อันนี้ผมลางสังหรณ์ผมนะ ผมว่า Phoenix อาจจะได้มี วี สอง เพราะฉะนั้นก็น่าเก็บนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลที่ น่าเก็บเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะพอแค่นี้ได้ไหม เออ รู้สึกฟู รู้สึกฟูมากเลยนะเนี่ย ฟินิกเล่นดีนะฮะ เล่นดีเล่นเก่งนะ ฟินิกนะ เออ น่าเก็บ แต่เราควรไปต่อดีป่าวะ เอาปุ่มเนื้อเอาก่อนเพราะว่ามันหาง่ายอยู่แล้วอันเนี้ย มันหาง่าย หรือว่าหายากวะ เดี๋ยวย้อนก่อน <laughs> เฮ้ย เราไปต่อ เออ เราต้องไปได้อีก ไป ลาก่อน นะครับ วิญญาณต้องมาแถวนี้ โอ้ย เชี่ย What the fuck เฮ้ย ผมได้ผลเสือ เพื่อนๆระดับ mythic นะฮะ โอ้โหคิดถูกแล้วเอาปุ่มเนื้อออกเนี่ย โอ้ยอย่างโหดเท่เฮ้ย นี่ผมตะโกนดังไม่ได้นะฮะ เพราะตอนนี้มัน สามทุ่มกว่านะครับ คนที่บ้านนอนนะ เดี๋ยวเขาลุกมาตบหัวนี่เป็นเรื่องนะฮะ เฮ้ย เรามีมังกรวีสองนิกะ โอ้โห mythic เรียงกันสี่ผลเลยอ่ะ เพื่อนๆ วันนี้มันเกินไปหรือเปล่า เออ มันเกินไป ปะโต <laughs> เกินไป นะครับผม แล้วผมก็ไม่กล้าเอาผลไหนออกละ เนี่ย ไอ้ผลตัวนี้ผมก็ไม่กล้าเอาออก เพราะว่ามันสุ่มยากอยู่นะ เท่าที่สุ่มมานี่ออกประมาณ สองสาม ผลเองนะ เป็นหมื่นเพชรนะสองออกนิดเดียว นะฮะ ตัวแสง วี สอง ก็จะเก็บไว้ ฟินิกก็ เก็บไว้ดีเปล่าวะเพื่อน เพื่อนว่าเก็บไหม <laughs> รออัปเดตต่อไปนะครับ อัปเดตต่อไปเนี่ยผมมั่นใจว่าน่าจะเป็น ฟินิก วี สอง หรืออาจจะไม่ก็ได้ แต่ฟินิก วี สอง เนี่ยยังไงก็มาแน่ๆ ก็คือตรงเนี้ยมันเป็นฟินิก วี หนึ่ง ระดับ legend เหมือนกับพวกผลยาง ผลยางผลมังกรเลย แต่มันจะมีฟินิก วี สอง มาแน่ๆ ซึ่งผมเตรียมเลย เดี๋ยวเอาไปฟาร์มเลยนะครับผม โอเคก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ อาจจะสุ่มไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะ เพราะว่าเราก็ยังใช้งบของเราไม่หมดนะฮะ เรียกได้ว่ามาประมาณเกือบครึ่งทางมากกว่า ยังไงก็ขอเก็บเพชรไว้เพื่อ ไปสุ่มในผลใหม่ๆ อัปเดตต่อไปก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆครับ โอเค ยังไงก็ฝากแชร์ด้วยนะเพื่อนๆครับ ใครสุ่มได้ไม่ได้ยังไงคอมเมนต์มานะ โอเคแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ